ညါဟဲအိၣ်ဖှိၣ်
เรา
ထီကီသီၤ နီၤ တၢ်အံၤ ပမၤ တကိး ကျိၣ်ကိးစ့န့ၣ်
ก็ เล่นเกมกันก่อน เนาะนะครับ
အီၤနၢ်နၢ်ဝဲ
ก็มีของรางวัลนะครับ
မဲတီတၢ်လီၢ်မဲတီနီၤ
ธนาคาร ธ.ก.ส. นะครับ
အီၤနၢ်
ถ้าวันนี้มีแก้ว อย่างน้อยๆ มีกระเป๋ากลับบ้านก็ได้ปลอดภัยแล้วเนาะ ไปจริงหรือเปล่า นี่ไง หัวหน้าเขาให้กระเป๋ามาแน่ เนาะ เราก็ขอบคุณเราได้
ဖျၢၣ်ဂၤဖျၢၣ် တနံၤညါထီကီသီၤဟ့ၣ်ဒီးထၢၣ်ဂၤဖျၢၣ်ဂၤဖျၢၣ် ထၢၣ်ထၢၣ်
วันนี้เรามาประชุมหัวหน้ากลุ่มเนาะ
ဖျၢၣ်ဂၤဖျၢၣ်န့ၣ်ဘၣ်ထၢၣ်
ปี พ.ศ. 2666 ละเนาะ ใครคิดว่า
မ့ၢ်ဘၣ်ကွဲးလီၤ
ในอยู่ในเนี้ย ใครคิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้ากลุ่มที่
ထၢၣ်ဂၤဖျၢၣ်
คิดว่าอาวุโสที่สุด เราไม่เรียกว่าแก่นะ เนาะ ถ้าแก่มันไม่ค่อยน่าฟังเนาะ ใครคิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้ากลุ่มที่อยู่ในนี้ แล้วก็อาวุโสมากที่สุด มีรางวัลครับ สองคนแรกที่อาวุโสที่สุด มีใครจะเข้าประกวดบ้างครับ มีใครจะเข้าประกวดบ้าง ดูหน้าตาแล้ว ลุงนี่คือน่าจะส่งเข้าประกวดได้อยู่ ไม่เป็นไร บัตรประชาชนอยู่ไหนครับ ผมไม่บอกใครหรอกว่าลุงอายุเท่าไหร่ ผมจะบอกว่าเกิด พ.ศ. ไหนแค่นั้นเอง อันนี้คือคนที่ผมคิดว่าน่าจะส่งเข้าประกวดได้นะ 08 ใครน้อยกว่า 08 มีไหมครับ ใครน้อยกว่า 08 มีไหมครับ นายกำลังสู้ไหม สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ มีใครเกิดก่อน 2508 มีไหมครับ ยกเว้นพนักงานนะครับ ไม่ได้นะครับ ลงรบสู้ไหมครับ อ๋อ ลงรบ 01 นะ มีใครจะสู้ลงรบไหมครับ 2501 มีใครต่ำกว่า 2501